สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้วมาอีกแล้วแพรนั่งตากแดดมาอีกแล้วคลิปนี้ วันนี้เบลเยียมอากาศดี แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าร้อนนะ แต่ว่าแดดดีมาก อากาศ สิบเจ็ด องศา ถือว่าโอเคเลยแหละแพรก็เลยมานั่งออกมานั่งตากแดดเนาะ ก็เลยนึกได้นั่งดูไล่ข้อความในเพจ มานั่งไล่ดูข้อความในเพจนู่นนี่นั่น แพรก็เลยเห็นข้อความหนึ่งที่แพรเคยคุยกับน้อง น้องที่เขามีแฟนเป็นคนเบลเยียมนี่แหละ เขามาคุยกับแพรประมาณสองอาทิตย์ได้หรือมั้งเนาะ แต่แพรลืมเพราะว่าตอนช่วงนั้นแพรอยู่ไทยไง แพรก็เลยไม่ได้ แต่แพรแดดส่องตาแพร แต่แพรไม่ชอบใส่ ใส่แว่นตาคุยกับคนเนาะ เอาอย่างงี้แหละ นั่นแหละ เอา แพรจะเล่าให้ฟังถึงไหนแล้วนี่ ตอนนั้นแพรอยู่ไทย แพรก็เลยไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เนาะ พอดีมาไล่ดูเห็นก็เลยจะมาพูดว่า มาเล่าให้ฟังว่า แต่แพรก็เล่าให้น้องคนนั้นเขาฟังไปแล้วแหละว่า เป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ น้องเขาถามแพรว่า พี่แพร อ่า เราอยู่แต่งงานสมมุติว่าแต่งงานกับฝรั่งมาเนี่ย เราทำงานอย่างเงี้ย เราต้องได้ช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านแฟนไหม หรือว่าเราต้อง เราต้องให้แฟนไหม หรืออะไรอย่างงี้เนาะ แพรพูดถึงเรื่องทั่วทั่วไปก่อนก็แล้วกัน ก่อนที่แพรจะมาพูดถึงตัวแพรเนาะ ทั่วทั่วไปก็ควรน่ะ <laughs> เพราะว่าเป็นผัวเมียกันเนาะ แต่งงานเป็นผัวเมียกัน มาอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยออกค่าใช้จ่ายกัน แต่มันก็แล้วแต่ครอบครัวน่ะแหละว่าเราจะ เราจะตกลงกันยังไงเนาะ บางคนเขาก็แฟนออกค่าใช้จ่ายในบ้าน อันนี้บางคนนะ ยังไม่ถึงเรื่องของแพรนะ จากที่แพรรู้จักมาอะไรอย่างงี้เนาะ บางคนเขาก็ให้แฟนออกค่าใช้จ่ายในบ้าน แล้วก็เขาก็เป็นคนออกค่ากับข้าว แล้วก็ส่งทั้งบ้านเองก็มี หรือว่าบางคนก็ให้แฟนออกหมดทุกอย่างเลย แล้วตัวเองก็แค่ส่งบ้าน แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัวก็คือเอาเงินจากที่ทำงานอะไรเงี้ย แต่ว่าบางคนก็คือแฟนเขาก็จัดการให้หมดเลย หรือว่าก็บางกรณีก็มีเอาเงินมารวมกันเนาะ อย่างสมมุติว่ารายได้เดือนนึง ค่าใช้จ่ายประมาณนี้ก็เอาเงินมารวมกันเป็นกองกลาง แล้วเอาไว้ใช้จ่ายอะไรงี้ มันก็แล้วแต่ แล้วแต่ครอบครัวไปเนาะ อย่างที่แพรบอกกันเลยว่าเราจะ เอ่อ เราจะไป เราจะไป fix ไม่ได้ว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนมันก็ขึ้นอยู่ว่า แต่ละคนเขาเขาตัดสินใจเขาตกลงกันมายังไงเนาะ แต่สำหรับของแพรนี่นะแพรก็เคยพูดไปบ้างแล้วแหละ ว่า แพรหาเงินได้แพรทำงานอะเดือนหนึ่งอะ ประมาณถ้าเป๊กปกติเลยนะที่แพรไม่ถ้าแพรไม่ทำโอนะ หักนู่นนี่นั่นแล้วหักภาษีหักอะไรแล้วแพรก็เหลือประมาณพันหก พันหกแพรก็ไม่เคย แพรไม่ได้หายป๋าเลย <laughs> ป๋าเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายหมดทุกอย่าง แล้วก็ ส่งรวมถึงส่งแม่ที่พ่อกับแม่อยู่เมืองไทยรวมถึงให้หลานแพรอยู่เมืองไทยเนาะเพราะว่าแพรจะมีเงินเดือนให้หลานสาวแพรใครที่เคยเห็นคลิปแพรอยู่เมืองไทยที่เรียกหมาม้าหมาม้าน่ะเด็กน้อยๆน้องไอเดียน่ะเนาะ คนนั่นก็คือหลานสาวคนเดียวของแพรเนาะนั่นแหละก็คือแพรก็เป็นรับอุปการะ ป๋าเดี๋ยวพูดว่าแพรเลยเพราะแพรไม่ได้เป็นคนจ่าย ป๋าเขาก็รับอุปการะไอเดียด้วยเขาก็เออให้เงินเดือนไอเดียทุกเดือนเนาะเป็นค่าโรงเรียนค่าอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละแล้วก็เป็นค่าเงินเดือนของแม่กับพ่อทุกเดือนป๋าเขาก็รับผิดชอบหมดทุกอย่างเลย ส่วนเอาเราแพ้ทำงานแพ้ไปงานทำงานทำไมนะ ป๋าจ่ายค่ากับข้าวนะเดี๋ยวแพ้เล่าก่อนค่ากับข้าวเงินเดือนเมืองไทยของ หลานแพรของพ่อกับแม่แพร แล้วก็ ค่าใช้จ่ายอยู่นี่ ทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แพรค่าโทรศัพท์ลูก ทุกทุกอย่าง ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าเติมน้ำมันรถแพร ค่ากับข้าว คือแกจะแบ่งเงินไว้แล้วว่าจัดการให้แล้วว่าเดือนนี้ใช่ค่าใช้จ่ายเท่านี้เป็นของครอบครัวอะไรเงี้ยแกก็จะจัดสรรปันส่วนให้เรียบร้อย ก็คือแพรไม่เคยต้องถามทุกเดือนก็จะมีเงินเข้าบัญชี บัญชีหนึ่งเป็นกองกลางเอาไว้ให้แพรไว้เติมน้ำมันรถให้แพรไว้ซื้อกับข้าวส่วนเรื่องแม่บ้านค่าแม่บ้านนู่นนี่นั่น ป๋าจะเป็นคนซื้อเช็คเนาะ ถ้าใครอยู่เมืองนอกก็จะรู้ว่า ถ้าเรามีแม่บ้านทำความสะอาด เราจะจ่ายเป็นเช็ค คือเราจะไปซื้อเช็คอยู่ที่อยู่กับออฟฟิศ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรออฟฟิศของคนทำความสะอาดเนาะว่า สั่งว่า หนึ่งพัน ยูโรอะไรเงี้ย หรือว่าแล้วแต่เราจะซื้อ ก็เหมือนกับคนซักผ้ารีดผ้าเหมือนกันแล้วก็ซื้อเช็คมาไว้แล้วเวลา สมมุติว่า วันอย่างบ้านแพรนี่ก็มาทำเมื่อก่อนมาทำอาทิตย์ละสองครั้งเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มาทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแต่ว่าเขาก็ยังมาสองวันอยู่มาวันหนึ่งมาบ้านแพรอีกวันหนึ่งมาบ้านแม่ย่าเนาะป๋าก็จะเป็นคนจ่ายจ่ายเป็นเช็คสมมุติว่าวันนี้เขามา เขาทำความสะอาดชั่วโมงละ เอ่อ สิบสิบสองยูโรอะไรเงี้ย สมมุติว่าเขาทำสี่หรือห้าชั่วโมงก็จ่ายจ่ายตามนั่นเลยอะไรเงี้ยแล้วแล้วคนที่เขาทำความสะอาดเขาก็จะเอาเช็คไปขึ้นเงินกับออฟฟิศเองนั่นแหละ คนที่คนที่อยู่เมืองนอกก็จะรู้ระบบนี้เนาะก็เหมือนกับซักผ้า สมมุติว่าอาทิตย์นี้เขาเอาผ้าเขามารับผ้าแล้วเขาก็เอาเอามาส่งปุ๊บ เขาก็จะ เราก็จะจ่ายเขาเป็นเช็คให้เขาเอาไปขึ้น ให้เขาเอาไปขึ้นเงินเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดหรือว่าเราไม่ได้จ่ายเขาเป็นเป็นรายเดือนเนาะคือ เราเรา เราจ่ายตรงกับเอ่อ ออฟฟิศเขา นั่นแหละประมาณนั้นอืมเสร็จแล้วก็ มาเล่าว่าแพรเงินแพรทำงานได้แพรเอาไปทำอะไร <laughs> แพรก็เก็บเนาะแพรแบ่งเก็บเป็นสามสี่บัญชี อ่าแพรจะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวของแพรซึ่งป๋าก็จะให้แพร นิดนิดหน่อยหน่อยเดือนหนึ่งเพื่อเป็นค่าขวัญและกำลังใจของแพรเสร็จแล้วที่เหลือแพรก็จะใช้เงินที่แพรหาได้นี่แหละบ้าง แต่ว่าสมมุติว่าแพรอยากได้ของอะไรใหญ่ๆอะไรเงี้ยแพรก็จะขอป๋านั่นแหละว่าฉันอยากได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะ เงินเดือนแพรแพรทำได้อย่างถ้าช่วงแพรไม่มีโออ่ะแพรจะได้อยู่ประมาณหักภาษีหักอะไรแล้วแพรก็จะได้อยู่ประมาณพันหก พันหกร้อยยูโรเนาะแต่ถ้าช่วงไหนแพรมีโอเยอะๆอย่างช่วงหน้าร้อนอะไรเงี้ยแพรมีโอเยอะๆแพรก็อาจจะหักภาษีนู่นนี่นั่นแล้วแพรอาจจะเหลือประมาณเดือนละสองพัน เดือนละสองพันนี่แพรก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเนาะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าป๋าก็จ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างไปแล้วค่าที่แพรนี่ก็บางที วันพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ไปกินข้าวนอกบ้านเงี้ยบางวันแพรก็เป็นคนเอาเงินส่วนตัวแพรออกมาจ่ายบ้างอย่าง บางปีแบบว่าครบรอบแต่งงานอะไรเงี้ยเออแต่ส่วนมากป๋าเขาก็จะไม่ค่อยให้แพรจ่ายดอกแต่แพรก็เออฉันจ่ายเองอะไรอย่างงี้เนาะส่วนมากก็จะก็จะมีบ้าง แล้วแพรบอกว่าแพรแบ่งเงินเก็บเป็นสี่บัญชี สี่บัญชีนี่ก็จะมีบัญชีอยู่ไทยแล้วก็บัญชีอยู่นี่เนาะแพรก็จะแบ่งเก็บให้ลูกๆสองคนก็คือสองบัญชีแล้วก็บัญชีของตัวเอง แล้วก็อีกบัญชีหนึ่งก็เป็นบัญชีที่ใช้จ่ายทั่วไปอะไรเงี้ยเพราะเราเงินเวลาแพรได้เงินมาแพรก็จะจัดสรรปันส่วน ว่าเก็บให้ลูกเดือนละเท่านี้เท่านี้เก็บของตัวเองอะไรเงี้ยเราเวลาเงินที่แพรโอนเข้าไปเก็บแล้วเรียบร้อยแพรก็จะไม่ยุ่งกับมันเลย คือแพรไม่ ก็จะแบ่งเงินส่วนที่แบ่งไว้ใช้ก็คือ ก็ก็ใช้แค่นั้นแหละพอไม่พอก็ใช้ แต่ส่วนมากก็พอนั่นแหละเพราะว่า แพรไม่ได้มีอะไรเนาะบางทีแพรออกไปดื่มกับเพื่อนอะไรอย่างงี้แพรก็มีช้อปปงช้อปปิ้งอะไรของแพรดึงแพรก็มีแต่ว่าพวกกระเป๋าแบบว่ายี่ห้อแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรเงี้ยแพรไม่ได้ซื้อเองเลยนะอย่าคิดว่าโอ้แพรทำงานเอาไว้ซื้อแต่ของแบรนด์เนมอะไรอย่างงี้เนาะแพรไม่ได้ซื้อเองเลยมีแต่ป๋าซื้อให้ทั้งนั้น แล้วก็เวลาเอ่อ แม่แพรพ่อแพรที่เมืองไทยอะไรเงี้ยบางทีพ่อแพรอยากได้ อย่าง อยากได้อะไรพิเศษพิเศษวันเกิดพ่อหรือว่าอะไรเงี้ยแพรก็จะเป็นเอาคนเอาเงินแพรนี่แหละเป็นคนออกไปเอง อย่างเช่นว่า สองสามเดือนที่แล้วเนี่ยพ่อแพรอยากได้รถจักรยานคันใหม่คันหนึ่งแบบว่า เจ็ดพันบาทอย่างเงี้ยแพรก็เป็นคนเป็นคนซื้อ แต่ถ้าอย่างแม่ไม่สบาย แล้วที่นี่มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่ใช้เป็นเงินสดอะไรเงี้ย แพรก็จะเป็นคนเอาเงินแพรออกเองอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าแต่จริงๆแล้วแม่แกก็มีตังค์อะไรแต่ว่าแพรเป็นคนแพรอยากออกให้แกอะไรอย่างงี้เนาะ ก็นั่นแหละมันก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าสมมุติค่าใช้จ่ายที่มันมันเกินขึ้นมา จากเงินเดือนของพ่อกับแม่ที่มันนอกเหนือจากเงินเดือนของพ่อกับแม่แพรจะเป็นคนดูแลเองเนาะแต่ถ้าเป็น อย่างวันพ่อวันแม่อะไรเงี้ยแพรก็จะเป็นคนจัดการเรื่องของขวัญให้แม่ให้พ่อเองก็คือแพรไม่ไปขอป๋าไม่ได้ไปบอกเขาก็คือ จัดการให้ไปเองเลย ก็จะประมาณนั้นกับเงินส่วนตัว แล้วเวลา น้องนุ่งแพรมีปัญหาอะไรเงี้ย แพรก็จะใช้เงินส่วนตัวแพรเป็นคนจัดการให้เนาะไม่ได้ไปยุ่งไปขอป๋าก็คือไม่อยากไปขอเขาร่ำไรนั่นแหละเรื่องของเรื่องแต่ถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่ๆแพรก็จะต้องคุยกับป๋า ถ้าเป็นก้อนนิดๆหน่อยๆสองหมื่นสามหมื่นอะไรเงี้ยแพรเคลียร์แพรจัดการเองได้แพรก็จัดการเลย ถ้าเกินกว่านั้นเป็นแสนเป็นอะไรเงี้ยก็ต้องคุย บอกป๋าให้เขารู้แต่ว่าเงินที่ไปหาได้ก็คือแพรก็เก็บแหละแพรไม่ได้ แพรไม่ได้เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเนาะเพราะว่าแพรคิดว่าแพรอายุยังน้อยแพรทำได้แพรหาได้ตอนนี้ก็ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเราไง ยิ่งถ้าเอ่อ เราเรายิ่ง หาเร็วเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะมีเร็วเนาะอย่างว่านั่นแหละแพรก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องนี้ก็คือทำงานแพรมีความสุขที่แพรได้มีงานทำนะ เพราะว่าอยู่นี่ถ้าแพรไม่ทำงานแพรก็ไม่มีอะไรทำแล้วแพรก็ทำแพรก็อยู่ไม่ได้หรอกแพรก็เลย ทำงานดีกว่ามีเงินป๋าไม่ค่อยชอบให้แพร ซื้อของฝันให้แกหรือว่าอะไรเงี้ยแกอยากให้แค่แพรเก็บเงินไว้แกบอกเดี๋ยว เดี๋ยวเธอแก่ไปเดี๋ยวเธอทำงานไม่ได้เธอก็ได้เอาเงินตอนนี้แหละ ออกมาใช้เวลาเธออยากไปดื่มกับเพื่อนเธออะไร แต่ส่วนมากก็ ไปดื่มก็พูดถึงก็ไม่ได้เยอะอะไรแล้วห้าสิบ ข้างหนึ่งห้าสิบหกสิบแค่นั้นแหละ แต่ว่าแพรเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสไงเพราะเราถือว่าเรามีเงินอยู่แล้วเนาะ นั่นแหละโอเคทุกคนแพรก็มาเล่าให้ฟังเนาะนี่แหละแพรเล่าให้ฟังได้แพรก็เล่าเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ ที่น่าปิดบังแล้วก็ อย่างที่แพรบอกแพรก็ย้ำไว้เลยว่า แต่ละครอบครัวน่ะ ก็จะไม่เหมือนกันเนาะแต่ละครอบครัวก็ มีการวางแผนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ควรเอาเขาไปเปรียบเทียบหรือว่าเอาไป พูดอย่างงุ่นอย่างงี้เนาะเพราะว่า ระบบการเงินของแต่ละครอบครัวการวางแผนของแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกัน นั่นแหละทุกคนก็ฝากไว้เนาะแพรก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละขอบคุณนะคะที่เขามานั่งชมดูคลิปแพรจนจบเนาะยังไงก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแพรดังเด้อ มาเล่าให้ฟังในวันที่เบลเยียมบรรยากาศดีมาก อากาศดีเลยหนาแพรถ้านั่งตากแดดนะนี่นะแต่ว่ากำลังดีเลยทุกคน อากาศดี แดดดี อากาศเริ่มเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วอาทิตย์หน้าแพรก็จะทำโอ <laughs> เยอะ แพรก็เริ่มมีโอแล้วทุกคนนี่แพรก็มันเป็นอะไรนะ ความสุขเลยที่แพรได้ทำโอเนี่ยเพราะว่าแพรก็ได้ตังค์เพิ่ม <laughs> โอเคทุกคนไปแหละงานคลิปนี้เด้อแพรฝากไว้แค่นี้แหละจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ